สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับ กิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกับสสหน้าใหม่นะครับสสสมัยแรก ซึ่งเธอก็โดดเด่นมากๆเลยทีเดียว ในกรุงเทพมหานคร สามสิบ กว่าเขตนะครับ รู้สึกว่าเธอจะเด่นที่สุดเลย เพราะหนึ่งเธอชนะสสเก่าอย่างคุณวันอยู่บำรุง หลายคนก็บอกว่าคุณวันเป็นสสหลายสมัยไม่ใช่นะครับ คุณวันเป็นสสสมัยเดียว แต่ก็เข้ารับการเลือกตั้งมาหลายสมัยด้วยกัน แต่ก็ไม่เคยชนะเลย เพิ่งชนะครั้งที่แล้ว เป็นสสสมัยแรกนะครับ และครั้งนี้ก็พลาดไป พลาดเยอะๆ เยอะด้วยนะครับ เพราะมันเป็นกระแส fever ของพรรคก้าวไกล กรุงเทพมหานครได้คนเดียวคือพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็น เป็นโฆษกพรรคนะ เป็นโฆษกพรรคนะครับ ได้คนเดียว เท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของพรรคเพื่อไทย ที่ยังปักธงที่กรุงเทพมหานครได้เป็นเชื้อไว้ก่อนนะครับ ก็เลยดังสองคนนะครับ ของพรรคเพื่อไทยคนกับอีกคนหนึ่งก็คนนี้ครับ คือคุณไอซ์ คุณไอซ์นี่จริงๆแล้วดังมานานแล้วนะ เธอมี เธอเคยแสดงเป็นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ ในสภาโจ๊ก ก็มีออกอยู่หลายช็อตเหมือนกัน แล้วเธอก็มีปัญหา ซึ่งไปมีเรื่องกับผู้กำกับชื่อดัง ผู้กำกับซึ่งเก่งมาก เมาแล้วก็กล้าเก่งกับผู้หญิง รู้สึกจะไปตบเธอหรือไงเนี่ย นะครับ ก็เสียผู้เสียคนไปแล้ว การวิพากษ์วิจารณ์ของผู้กำกับท่านนี้เป็นผู้กำกับหนังนะ ไม่ใช่ผู้กำกับตำรวจ ก็ดูดี แต่พอเมาแล้วแม่งเลอะเทอะครับ ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วกัน ก็เสียคนไปแล้ว แล้วตอนนี้เป็นไง คนที่คุณไปตบเขาเป็นสสแล้ว เป็นไง นั่นเป็นการผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงนะครับ คือทางที่ดีนะ เลิกเหล้าเถอะ เลิกแดกเหล้าเถอะ แดก ถ้าแดกเหล้าแล้วก็เสียคนเลิกเถอะ ถ้าอยากจะแดกก็ไปแดกในบ้าน แดกกับเมีย จะดีที่สุดอย่าออกมาแดกนอกบ้านเลยนะ แล้วปรากฏว่าคุณไอซ์ก็หน้าแตก หน้าแตกไปหลายกระทอกแล้ว ตอนแรกก็ไป ตอนแรกไม่หน้าแตก มันมีสะพานพัง สะพานไม้ชำรุด แล้วก็ ไปบอกเขต เขตก็มาซ่อมให้โอ้โหก็ดัง ดังคนก็แซ่ซ้อนสรรเสริญว่าเป็นยังไงอย่างงี้แต่ปรากฏว่า คุณวันอยู่บำรุงเขาซ่อมสะพานอันเนี้ย ซ่อมมาแม่ง ซ่อมมาหลายปีแล้วครับเขาซ่อมมาเรื่อยๆแต่มันไม่ได้เป็นข่าวอะไรอะ ไอการเป็นสสอ่ะ จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการซ่อมสะพานนะ เดี๋ยวจะมาคุยกันว่าหน้าที่สสมันยังไงเดี๋ยวจะคุยให้คุณไอซ์ฟังนะแต่ผมว่าในพรรคเขาก็คงให้ฟังแล้วนะครับ กรรมการบริหารพรรคอ่ะที่ ที่เป็นนักวิชาการน่ะก็น่าจะ อบรม อบรมสสใหม่หน่อย เพราะเดี๋ยวก็จะมาปล่อยไก่กันแบบคุณไอซ์ หลังจากนั้นคุณไอซ์ก็ทำหนังสือไปถึงโรงเรียนในสังกัดกทม สังกัดกทมอย่างเดียวหรือเปล่า ไปโรงเรียนในเขตเนี่ยมันมีทั้งกทมด้วยมันมีที่สังกัดกระทรวงศึกษาด้วย ก็ทำไปสามสิบกว่าฉบับ ก็ไปเรียกร้องคือไปรณรงค์อ่ะไปขอร้องอ่ะ ให้ ให้จัดการเรื่องชุดเนตรนารีชุดลูกเสือ ชุดยุวกาชาดอะไรเนี่ย คือให้โรงเรียนเขาผ่อนผันไม่ต้องแต่งเต็มยศ มีผ้าพันคอผืนเดียวก็ได้เขาก็ทำหนังสือไป อันนี้เป็นการประสานงานไม่เป็นไร นะครับ ก็ยัง ยังไม่ได้ผิดอะไรนะ เป็นสสก็ประสานงานได้หรือไม่ต้องเป็นสสนะครับเป็นประชาชนธรรมดาก็ประสานงานได้ เช่นกัน ก็ทำหนังสือไปได้เช่นกัน อย่างผมเนี่ยผมจะรณรงค์เรื่องอะไรผมก็ทำหนังสือไปในโรงเรียนในจังหวัดพิษณุโลกได้ ได้ในนามตัวเองไม่ต้องเป็นสสหรอกครับ แต่ผมว่าที่น่าแตกก็คือว่ากทมนะครับโดยผู้ว่าชัชชาติเขาออกมาแล้วว่า เขาสั่งการไปแบ่ง ตั้งแต่ต้นปี สั่งการไปแล้ว ไอ้เรื่องชุดเนี้ยเขาสั่งการไปแล้ว และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะครับคุณตรีนุชเทียนทอง ซึ่งตอนนี้ท่านก็ยังเป็นอยู่นะ ยังเป็นอยู่นะท่านก็ออกมาบอกว่าเขาก็สั่งการไปแล้วสั่งการไปตั้งนานแล้ว คือไอ้เรื่องไอ้ชุดไอ้เนี่ยนะ ไอ้ชุดยุวกาชาดเนตรนารีลูกเสือมันมันมีอยู่ใน ติ๊กต็อก อะมีโรงเรียนนึงอะเขาประกาศมาจริงๆแล้วมันมันทำมาหลายโรงเรียนแล้วเยอะแยะมากมาย แล้วจริงๆแล้วไม่ต้องสั่งการหรอกครับบ้านนอกเนี่ย บ้านนอกชนบทเนี่ย ไม่ต้องมีหนังสือสั่งการเลย อย่าว่าแต่ชุดลูกเสือชุดยุวกาชาด ชุดเนตรนารีเลย ชุดนักเรียนยังไม่มีใส่เลย เขารุมกระรวยกันอยู่แล้วอยู่ที่ผู้อำนวยการโรงเรียน เขาจะจัดการมันเป็นเรื่องของการตัดใจแต่ผมอยากจะบอกว่า ตอนนี้อย่าเพิ่งหลงประเด็นกันนะครับเมื่อก้าวไกลมาบริหารประเทศแล้วจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อย่าไปหลงประเด็นนะครับเราเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับ อย่างผมคนหนึ่งอ่ะตอนเป็นเด็กๆอ่ะนะ แต่พอดีพ่อแม่ผมมีตังค์อ่ะผมไม่ได้คนจนผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากอะไรแต่ผม มีความใฝ่ฝัน ว่าอยากจะแต่งเครื่องแบบลูกเสือครับ แล้วก็ได้เป็นลูกเสือแล้วก็แต่งเครื่องแบบเต็มยศมันเป็นความภาคภูมิใจตอนเด็กเลย แต่งครบชุดลูกเสือมันเท่มากๆเลย คนเป็นเนตรนารีเขาก็อยากจะแต่งเครื่องแบบชุดเนตรนารี คนเป็น ยุวกาชาดเขาก็อยากจะแต่งเครื่องแบบยุวกาชาด มันมีลูกเสืออากาศมีลูกเสือทะเลมีอะไรเยอะแยะมากมายนะ คือ ไม่ใช่ทุกคนจะเอาผ้าพันคอผืนเดียวผูกนะ เราก็ต้องดูภายในโรงเรียนนะ อ่ะ อาจจะรู้มันรวยได้ แต่เคยถามเด็กไหม ว่ามันอยากจะผ้าพันคอผืนเดียวผูกปะ เคยถามเด็กกันไหมอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยเนี่ยอันนี้เราคิดแทนเด็กหรือเปล่า คิดแทนเด็กหรือเปล่า อ่ะ ในเมื่อถ้ามันมีปัญหาใช่ไหม รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาหรือ ผู้ว่ากทมเนี่ยก็หางบมาสิ หางบมาสนับสนุน เด็ก ที่ไม่มีเงินที่จะซื้อชุด ลูกเสือ ชุดเนตรนารี หรือชุดยุวกาชาด ก็มาสนับสนุนมา support เขาสิ เราเคยถามเด็กไว้ว่ามึงอยากแต่งไม่อยากแต่ง เราเคยถามเด็กไว้ว่ามึงอยากจะเอาผ้าพันคอผืนเดียวหรือ เราเคยถามมันไว้ อย่าไปคิดแทนใครนะครับผมเคยจัดอบรมคอร์ส เกี่ยวกับเด็กๆเนี่ย ตอนนั้นทางเทศบาล ตำบลพรหมพิรามนะครับเพื่อนผมเป็นนายกอยู่ก็เชิญผมไปไปอบรมผมก็ไปอบรมทางกระบวนการ อบรม เป็นวิทยากรกระบวนการ ตอนนั้นมันใกล้สงกรานต์ ผมก็ให้เด็กแบ่งกลุ่มให้เด็กประชุมกันคุยกันแล้วก็มาคิดว่า แทนที่เราจะไปบอกว่าสงกรานต์นี่ห้ามทำนู่นทำนี่ทำนั่นเราก็ให้เด็กมันคิดเองว่าสงกรานต์ไม่ควรทำอะไรมันก็คิดมาแล้วบางอย่างนะ เราคิดไม่ถึงเลย มีกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าห้าม เอาน้ำไปราดหัวเทียนมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย เราไม่ขี่มอเตอร์ไซค์เราจะรู้ไหม เด็กมันรู้อ่ะมันเคยเจอ ประสบการณ์ด้วยตัวเองว่ามันขับรถไป เขาสาดน้ำไม่เป็นไร เขาปะแป้งไม่เป็นไรแต่เขาเอา มารถหัวเทียนรถมอเตอร์ไซค์รถนี่นี่ นี่เป็นตัวอย่างให้ฟัง ว่าอย่าไปคิดแทนเด็กเขา นะอย่าไปทำเท่ทำโก อันที่สอง คุณไอซ์เนี่ย ไอซ์ รักชนกเนี่ย ตอนนี้ยังทำในนามสสไม่ได้นะ คุณยังไม่เป็นสสนะกกตยังไม่ประกาศ รับรองนะ อย่าเพิ่ง over action ยังมีเวลาอีกสี่ปีอย่าเพิ่งเริ่มเบื่อซะก่อน ในการทำงานถ้าเราเป็นสส แล้วเราทำงานเรากินเงินเดือนแค่นี้นะแสนกว่าบาทนะ แล้วถ้าทำงานเต็ม steam แบบคุณไอนะ จะทำได้ครบสี่ปีไหม มันเหนื่อยนะ มันยากนะปัญหาทุกอย่างในเขตเลือกตั้งเนี่ยมันจะมาดังเข้ามาหาตัวเองนะ ทุกเรื่องราวน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแทนที่ เขาจะไปแจ้งกทมเขาจะไปแจ้งผู้ว่ากทมเขาจะมาแจ้งสสนะ แล้วมันจะทำงานไหวไหม สิ่งที่อยากจะบอก นะเรื่องราวเหล่านี้เขามีผู้ช่วยนะมีผู้เชี่ยวชาญประจำตัวมีผู้ชำนาญการมีผู้ช่วยสสอีกนะก็แบ่งงาน ให้กลุ่มเหล่านี้ไปทำงานตัวเองหน้าที่สสคือประชุมสภาผู้แทนราษฎร หน้าที่สสคือ ที่ลงพื้นที่ลงเพื่ออะไรไม่ได้ลงเพื่อไปจัดการนะเราไม่ได้ผู้ว่ากทมนะ ไม่ได้ไปจัดการซ่อมถนนไม่ได้ไปจัดการซ่อมสะพานนะไม่ใช่หน้าที่สสนะ ไม่ได้จัดการต้องไปวิ่งเต้นเอางบประมาณจากรัฐมนตรีมาลงในเขตพื้นที่เรานะไม่ใช่หน้าที่สสนะ หน้าที่สสคือนำข้อมูลต่างๆในพื้นที่ ไปเสนอในสภาผู้แทนราษฎรเขาจะมีช่วงที่พูดถึงเรื่องราวปัญหาของพื้นที่ตัวเองหรือไม่ก็ไปเสนอในพรรคตัวเอง เพื่อที่กำหนดมาเป็นนโยบายในบริหาร ราชการ คือหน้าที่หลักไปประชุมสภาผู้แทนอย่าขาดนะอย่าเบี้ยว อย่าเสียบบาทแทนกันนี้ติดคุกแล้วนะ อย่าหลับการประชุมสภานะไม่ใช่สนุกนะคุณไอ โคตรน่าเบื่อเลยนะ ถ้าคุณจะไปนั่งในห้องประชุมตั้งแต่เริ่มเปิดสภาจนจบนะเบื่อมากนะเพราะบางคนมันก็พูดไม่ได้เรื่องไง เวลาอภิปรายเวลาพูดอะไรพูดไม่ได้เรื่องไงพูดน่ารำคาญ ที่เราดูในโทรทัศน์เขาเอาช็อตเฉพาะช็อตเฉพาะมามันก็เลยดูมัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสสเขาก็จะไปอยู่ในห้องของเขา ห้องกรรมาธิการห้องอะไรแต่เขาก็มี วงจรปิดมีโทรทัศน์มี มีดูเขาก็ฟังไปด้วยกินข้าวไปด้วยฟังไปด้วยเล่นไลน์ไปด้วยเพราะเดี๋ยวนี้ไปอยู่ในห้องประชุมจะมาเล่นไลน์เล่นอะไรก็ไม่ได้ละ มันก็ไม่ไม่โอเคแล้วนะจะไปดูหนังโป๊อะไรก็ไม่ได้ละ เขาก็ ไปอยู่ในห้องเขาไปอยู่แถวนั้นเวลาประธานกดออดตูดเขาก็มา ก็เท่านั้นเอง นะนั่นคือหน้าที่สส ไปท่องเอาไว้ อย่าทำอย่างนี้มันหน้าแตกเพราะว่าถ้าคุณอยากจะ จะจัดแจงนะ เรื่องเกี่ยวกับ ซ่อมสะพานเรื่องเกี่ยวกับชุดนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเที่ยวกับกทมนะ คุณต้องไปสมัครเป็น สก สกใช่ไม่ใช่สสนะสก ในเขตนั้นนะเพื่อจะดูแลเขตนั้นและทำงานประสานกับผู้อำนวยการเขตคือเขตหนึ่งนะผู้อำนวยการเขตแม่งก็เทียบเท่าผู้ว่าราชการจังหวัดเลยมีอำนาจเยอะแยะมีงบประมาณเยอะแยะคุณก็ต้องไปสมัครสก อย่ามาสมัครสสคือเราเราเป็นสสนะเราไม่ได้เป็นสกอย่าไปแย่ง หน้าที่ของสกเขาเดี๋ยวสกเขาตกงานเดี๋ยวสกเขาไม่มีงานทำ นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้นะครับผมก็อยากจะเตือนนะครับสสหน้าใหม่ทุกท่าน ศึกษาหาความรู้อย่าไปหิวแสงอย่าไป ทำคอนเทนต์อะไรเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะตกมาตาย จะบอกให้ครั้งนี้ก็หน้าแหกไม่รู้ จะเย็บกี่แผลแล้วไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะคุณตรีนุชเทียนทองไม่ว่าจะผู้ว่าราชการกทมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ออกมาก็หน้าแตกหน้าแหกแผลไม่รับเย็บ เลยทีเดียวนะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ เมื่อคุยเรื่องนี้ผมก็มาขายกล้วยตากนะครับเพราะว่ากล้วยตากของผมนั้นเป็นกล้วยตากบางกระทุ่ม เป็นกล้วยตากที่อร่อยที่สุด ในประเทศไทยนะครับกล้วยจะปลูกที่ไหนไม่สำคัญครับแต่ต้องมาตากแดดที่บางกระทุ่มนะครับและผมได้รับฉายาจากอดีตสสวันอยู่บำรุงซึ่งเป็นคู่แข่งของคุณไอ้นี่แหละครับตั้งฉายาผมว่า ยูทูบเบอร์ขายกล้วยตาก ไม่รู้ด้อยค่าผมหรือชื่นชมผมรู้แต่ผมภาคภูมิใจในฉายานี้เป็นอย่างยิ่ง นะครับ อันนี้ซองหนึ่งครับขายห้าซองสองร้อยบาทค่าส่งฟรี นะครับ แล้วท่านที่จะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลหรือสนับสนุนผมนะครับตอนนี้ผมร้อนเงินจะหาเงินไปสู้คดีของอัจฉริยะที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการของนักร้องวศินที่ศาลอาญาธน นะครับก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบนะครับร้อยสองร้อยพันสองพันหมื่นสองหมื่นก็โอนเงินเข้ามาได้ หรือ จะมาคุยกับผมทางไลน์เดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบเช่นกัน หรือไม่ก็คุยกันทาง inbox เฟซบุ๊ก ดรกิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้ ขอบคุณครับ ที่ติดตามจนจบขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจ ชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน